ศพไว้เลย
โอ้โหทำเสียงดังกระจอกชิบหาย
สวย
เฮ้ยพวกมึงมากับตำรวจนะยังได้แค่นี้เลยกระจอก
ควาย
ห่อเลยห่อได้ห่อเลย
เฮียทำเสียงดัง
ได้ห่อเลย ห่อได้ห่อเลยแยกห่อแยกห่อ
ไอ้เหี้ยมึงตบเลยกูตัวเองกูว่าไอ้เหี้ยมึงมากับตำรวจมึงไม่ไหวกันไอ้ควาย
กี่ปีพวกมึงก็ไม่พัฒนาไอ้ควาย
ไอ้เหี้ยใต้ตีนยังไงก็ใต้ตีนอย่างนั้นนะพวกมึงไอ้ควาย
ท็อปท็อปนี่ตัวนี้เสียงดังตัวนี้เสียง
ไม่เป็นไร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 
ไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้วไม่ต้อง
อย่ายุ่งอย่ายุ่งกับ
ยิงกูช็อตเนี้ย ยิงกูนี่
ไม่ให้ขับรถ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เว้ยเตรียมตัว
เตรียมเตรียมทุกคนเตรียม
อย่ามือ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 
คนเตรียมไหวไหวไหว
แอคทีฟแอคทีฟมา
อุตส่าห์แบบท่องคาถาไอ้เหี้ยมันยิงกูโดนได้ไงวะ เหี้ยคาถาเสาบางโซ่อะ
เขายิงยัดมานะเขายิงยัดเราหามุมแอบดีๆด้วยเพื่อน
ใจเย็นใจเย็น
เจเจเจ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไปเล่นไป
เข้าให้หน่อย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 
กดตำรวจให้หน่อย
ข้างในนี่มีปืนปะเรา
ไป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 
เข้าแล้ว
ใจเย็นอย่านัว
นัว
นัว
ไปไปเล่นไป
เข้านะ
เข้านะ
เขาเหี้ยอะไรสัตว์ เหี้ยอะไร
ตัวไหนมันเสียงดัง
เก่งแย่ไอ้สัตว์มาดิเป็นเหี้ยอะไรอ่ะ
แอคอะไรแอคอะไร
เหี้ยอะไรเป็นเหี้ยอะไรแอคเหี้ยอะไร
แอคอะไรฮะ
ทองม้วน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 อุ้ยทองม้วนทองม้วนน่ากลัวจัดทองม้วนปิดตัวชุบไม่เป็นทองม้วนปิดตัวชุบไม่เป็นทองม้วนกระจอกจัด
ไปไกลๆส้นตีนเลยเหี้ย
เพื่อนเยอะ
เฮียทองม้วนไอสัตว์
ทองม้วนเฉย
เพื่อนช่วยเพื่อนช่วยเพื่อน
ทุกคนเยอะทอง
ชุบเหี้ย
เยอะ
ไปข้างนอกด้วย
เอาเพื่อนนี้เคส
ทำเฮียอะไรครับทองม้วน
ตายไปดิเหี้ย
กันดิ
ไหนดอมม้วนอยู่ไหนครับดอมม้วนอยู่ไหนครับ
ครับแต่ครับ ม้วนปากแจ๋วอ่ะ
โอ้มันออกไป
ไอพวกอาเก่าอ่ะที่โดนกูอุ้มเออไม่อยู่ด่ะปากดีไปไหนหมดแล้วอ่ะฮะ
มันออกไปด้วยอุ้มตำรวจออกไปด้วยเฮ้ยผมเองคุณตำรวจ
ตำรวจไปตำรวจไม่ต้องเล่นกับตำรวจไม่ต้องเล่นกับตำรวจ
ช่วยเพื่อนเยอะเอ้ยกันด้วยกันด้วยคนตื่นเล่น
ถั่วงอกชุบนะถั่วงอกชุบนะ
ตำรวจครับแล้วไม่เอาศพไปละครับ จะมาตีคนทำไมไม่เอาศพไปอ่ะตำรวจอ่ะ
ใหญ่มึงสัตว์
ตำรวจส่งหมดแล้วออกไปดิ
ตายโง่
ไอ้หมดครับคุณตำรวจไอ้หมดครับห่อหมดแล้วมั้งห่อหมดแล้วไอ้หมดครับอยู่ข้างในอยู่ข้างในอยู่ข้างในตำรวจอยู่ข้างในอยู่ข้างในตำรวจอยู่ข้างใน
ขอไปขอไปขอไปแทงมันแทงมันไอ้เหี้ยไม่มีอะไรเลย
ตำรวจอยู่ข้างในศพหนึ่งตำรวจ ยังมีศพหรือเปล่า มีศพหนึ่งมีศพหนึ่ง
ไม่มีโง่ให้วะ
ไหนอยู่ไม่มีแล้วนะตำรวจเฮ้ยมึงต้องชุบเพื่อน
กูไม่ อย่ามือชุบอีก
ชุบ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 
ไปดูศพหน่อยไปดูศพหอน้อยเล่นอย่างเดียวดูศพหน่อย
เยอะ
เยอะชุบเยอะ
ดูศพน้อยมึงเอาศพมันไปไอ้เหี้ยมึงเอาศพมันเข้ามาอีก
ศพหน่อยบ้า
สวยเพื่อนด้วยสวยเพื่อนด้วยสวยสวยเพื่อนด้วย
เฮ้ย
มีตำรวจด้วยมีตำรวจด้วยเอาเพื่อนด้วย
สวยดูเพื่อนด้วยดูเพื่อนด้วยสวย
พวกมึงอ่ะ
กูโดนยิงเหรอโดนใครยิง
ในห้องในห้องในอุ้มหลอกมาด้วย
กันหน่อย
นี่ไงควาย
หน่อยนะ
กูไม่ชุบใครเลยกูดูไม่รู้ไอ้เหี้ยไม่ใช่หรอก
เพื่อนด้วยเพื่อนนอนอยู่ เออเคสมึงชวนตรงกับกูมึงไหวปะมึงต้องรอเข้าพร้อมตำรวจอ่ะมึงไหวปะมึงไหวปะ
แหกปากเหี้ยอะไรควาย
ไม่พอพูด
ก็ไปกับข้างใน
รอเข้าพร้อมตำรวจอ่ะ
พี่หนูไปไม่ได้
เฮ้ยมึงไปเอาเพื่อนมาชุบของสุกมึงฟังมึงไปเอาเพื่อนมาชุบ
ไม่หนูไป
มึงไปเอาเพื่อนมาชุบ
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ลุมเยอะดิมึงคุยกันดิ
เฮ้ยเราตายเราตาย
แหกปากหน่อย KS ควาย
ไม่อะไรหรอกมึงเอามึง
อุ้มศพมันเข้าไป
โอเค
เฮ้ยไอ้เหี้ยอะไรไอ้เหี้ยแกงกาสัตว์ไอ้เหี้ยแกงกาสัตว์วะทีนี้ไอ้เหี้ยแกง
กูชุบอยู่กูชุบอยู่
เฮ้ยออกมาช่วยเพื่อนเฮ้ย
รู้ตัวเฮ้ยรู้ตัว
ไอ้เหี้ยแหกปากหน่อยดิสัตว์
ควาย
ถือศพไว้ถือศพไว้เลย
โอ้โหทำเสียงดังกระจอกชิบหาย
สวย
เฮ้ยพวกมึงมากับตำรวจนะยังได้แค่นี้เลยกระจอก
ควาย
ห่อได้ห่อเลย
เหี้ยทำเสียงดัง
ได้ห่อเลยห่อได้ห่อเลยแยกห่อแยกห่อ
ไอ้เหี้ยมึงตบเลยกูตัวเองกูว่าไอ้เหี้ยมึงมากับตำรวจมึงไม่ไหวกันไอ้ควาย
กี่ปีพวกมึงก็ไม่พัฒนาไอ้ควาย
ไอ้เหี้ยใต้ตีนยังไงก็ใต้ตีนอย่างนั้นนะพวกมึงไอ้ควาย
ท็อปตัวนี้เสียงดังตัวนี้เสียงดังตัวนี้เสียงดัง
ไอ้เหี้ยมีแต่เสียงอะพวกเหี้ยนี่ไม่มี skill play หรอกไอ้ควาย
ไอ้เหี้ยปากดี
แก๊งกาสัตว์เจอกันนะแก๊งกาสัตว์
ครับที่ครับหน้าที่รถเหมือนเดิมรถเหมือนเดิมรถเหมือนเดิมรถไม่ต้องซ่อมครับรถไม่ต้องซ่อมเรียงไว้เหมือนเดิมเรียงไว้เหมือนเดิมเรียงไว้เหมือนเดิม
มึงเรียงรถเลยเพื่อนมึงเรียงรถเลยเพื่อน
หายหมดหายหมดหายหมด
พี่คนนั้นอยู่ไหนวะ
ห่อเลยห่อเลยใครมีถุงห่อให้หน่อย
เท่าไหร่สัตว์
ไม่ต้องไปปล้นนะไอ้พวกของกระจอกอย่าไปเอาของมัน
บัฟศพได้บัฟศพได้บัฟศพได้
สัตว์พวกมึงอายุแก๊งหนี
เฮ้ยอย่าบัฟศพอย่าไปบัฟศพ
บัฟศพได้
เสนียดเสนียดไม่เอา
เรื่องครับเขาไม่รู้
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เอา
รถใครรถใครรถ
อันนี้ศพเหรอผมเห็นเป็นขยะว่ะโทษที
ฟังสุกฟังสุกมึงหยุดก่อนรถใครเนี่ยแท็กใครมึงเอา
ใครไปเรียงไว้มือแท็กออกไป
เพื่อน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 
ลบหน่อยครับ
บอสกูเดินมาอย่างเสมาตัวไหนไม่เจอมาอยู่บอสกูไอสัตว์มีน้ำว่าเว